อืมเป็นไงเป็นไงเป็นไง
อร่อยครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เปรี้ยวป่ะ
ไม่เปรี้ยว
จริงดิ
จริง
ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่โรงเรียนอัตรกิยะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะมาท้าน้องๆที่นี่นะฮะให้กินมะนาวถ้ากินแล้วไม่ออกอาการเนี่ยผมจะให้ร้อยหนึ่งมา ให้กินมะนาวแล้วก็อย่าออกอาการถ้าไม่เปรี้ยวไปให้ร้อยหนึ่งจริงเดี๋ยวเตรียมมาแล้วพร้อมกันพร้อมกัน
เหยื่อไม่เปรี้ยว
พร้อมพร้อมกันก็ได้อ่ะพร้อมกันอ่ะ
ไม่เปรี้ยวร้อยหนึ่ง
บิสมิลลาห์สามสองหนึ่ง อ่ะ
อร่อยไหม
นี่เปรี้ยวป่ะเปรี้ยวป่ะบอกกับกล้องเลย
อืมทำได้มาก
ไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยวไหม ไม่เปรี้ยวจริงเหรอเฮ้ยอย่าออกอาการนะร้อยหนึ่งเลย คืนนี้ไปเตะบอลด้วย
ขมแล้วนี่
ขมเหรอ
ขมแล้วขมแล้ว
ขมเหรอขมจริงดิ เอ้าทำไมมันง่ายวะ นี่คือผมเสียสองร้อยดิ ไม่เป็นไรตั้งใจแล้วนี่โอ้ไหวเลย <laughs> เด็กดีขึ้นมาเลยนี่
เนี่ยตังตังไปเล่นบอลกันนี่
ขอบคุณครับ เออโอเคคุ้มไหมถามจริงคุ้มไหม คุ้ม
อยู่ดีๆก็ได้ตังค์
เอ้าเราจะมาแกล้งน้องหรือว่าเราโดนแกล้งวะเดี๋ยวให้กินมะนาวถ้าไม่เปรี้ยวไปให้ร้อยหนึ่ง บีบอย่างนี้เลยลองแบบบีบตัวนะบีบแบบยั่วๆแล้วก็ทำหน้าแบบฟินนะแบบโหหวานมาก อ่ะ บีบแบบน้ำเน้นๆนะ อ่ะให้กล้องกล้องมาใกล้อ่ะนี่นะฮะสามสองหนึ่ง
เลย
อืมเป็นไงเป็นไงเป็นไง
อร่อยครับ
อร่อยหวานไหมหวานไหม
หวานหวาน
เฮ้ยเอาอีกดิถ้าหวานมาเอาอีกดิเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหวานจริงเหรอเฮ้ยเอาอีกเอาอีกเฮ้ยข้าวหวานเว้ย มะนาวมะนาวนี่คือหวาน
เย็นโน่นี่วันโยนี่
เฮ้ยเบิร์ดบอกว่าหวานเลย นี่เบิ้ลเบิ้ล
ยั่วๆครับ
หวาน ไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวเลย
โอ้ยไม่เปรี้ยวบัสมีฝากชื่อหน่อยเฮ้ยสุดยอดมากนะฮะอ่าโอเคตั้งใจเรียนนะครับนี่มมไหนนะ
มมห้า
มห้าแล้วโอเคนี่เรามองกล้องนะเราเราบีบแล้วปุ๊บแล้วก็เราบอกว่าอุ้ยหวานมากทำหน้าทำหน้าแบบฟินฟินอ่ะอย่าอย่าเปรี้ยวถ้าเปรี้ยวเนี่ยเดี๋ยวไปจะให้เป็นสติ๊กเกอร์แทนแต่ถ้าไม่เปรี้ยวไปให้เงินคนละร้อย อ่ะดูดูนะสามสองหนึ่งตากล้องไม้ใกล้เฮ้ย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  มีกระพริบตาเมื่อกี้ น้องนี่กระพริบตาแล้วเมื่อกี้
หวานมากค่ะ
อ่า น้องนี่กระพริบตาเมื่อกี้เห็นไหมในกล้องไม่ทันนะเมื่อกี้เมื่อกี้ในกล้องในกล้องมีมีภาพช้านะใช่ป่ะน้องเขาแบบ ไม่เป็นไร โอเคงั้นเดี๋ยวไปให้เป็นสติ๊กเกอร์นะฮะนะครับนี่เอาสองอันเลยอะสติ๊กเกอร์นี่ไม่มีขายนะเป็นสติ๊กเกอร์ของช่อง Fizart เองทุกคนดูเห็นไหมผมจะไว้แจกแฟนคลับที่แบบเวลาเจอกันนะผมก็จะให้ถ้าผมพกอยู่ก็คือได้แล้วก็ ให้น้องวันนี้นะครับตั้งใจเรียนนะครับไปก้มครับ
นะครับ
นี่ผมติดตามอยู่นะใน TikTok อะ
คนไม่มีขับช้าพอคนจะข้ามปิดเร็วทันที
เบนมีเกมมาให้เล่น เบนมีมะนาวให้เรากินแต่ว่าเราอย่าออกอาการว่ามันเปรี้ยว เราเราบอกไปเลยว่าเอ้ยหวานมากคือคือ save อาการไว้อะถ้าทำได้โดยที่ไม่เปรี้ยวเลยไปให้ร้อยหนึ่งสามสองหนึ่งบิสมิลลาห์
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
โอ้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 ทุกคนดูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบีบจริงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เปรี้ยวอ่ะ
ไม่เปรี้ยว
จริงดิ
จริง
มันหวานอ่ะ
โคตรหวานเลยเนี่ย
เฮ้ยถ้าหวานเอาอีก
เอาเอาอีกเอาอีกเอาอีกได้
เฮ้ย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 เอาอีกเอาอีกนี่ดูนี่ดูดูดู โอ้ทุกคนโอ้ย
อืม
โอ้ไอ้สงสัยมันชอบอ่ะ <laughs> เรามาท้าผิดคนแล้ว
ของชอบเลยเนี่ย
ของชอบเลย <laughs> เรามาท้าผิดคนนะทุกคนโอ้โห
อร่อยนะเอาไหม
ไอ้อร่อยจริงดูไอ้ สงสัยชอบสงสัยชอบอ่ะ
ชอบชอบ
ไปให้ร้อยหนึ่งตั้งใจเรียนนะครับอยู่มห้าแล้วเนี่ยทุกคนดู
เออมา
เป็นเป็น เอฟ ซี อยู่นะติดตามอยู่นะ ทำคลิปเรื่อยๆนะ
เออจริง
ดีดี present โรงเรียนไปด้วยโอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ